ครับเหมือนเดิมครับอาจารย์ยาก็มารอ <laughs> สนุกวันนี้ อ่ะ เราไปตกปลากัน อาจารย์นุกกับอาจารย์ยา ครับมา ไปเลยอาจารย์ปีดเลย ออกเดินทางกันแล้วครับ ครับนั่งเลย ครับ ครับสวัสดีครับ เพื่อนนักตกปลากดทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาตกปลากด ด้วยเหยื่อ เชื่อหวยเรืองเหมือนเดิมครับเหยื่อตกปลากด ตกปลากดบนเรือ ครับเหมือนเดิมไอ้เรืองก็จะเตือน ครับเพื่อนนักตกปลาทุกคน เราก็ต้องมีผูกเบ็ดไว้ครับ กันเบ็ดตกน้ำ เพราะว่าเบ็ด มันก็ เบ็ดเราก็เราก็ รักของเรา ก็กันเวลาเราเผลออาจจะวางเบ็ดไว้อย่างนี้แล้วเราทำอย่างนี้ปลาดึงตกน้ำไปเลยครับปลากดป่ามันตัวใหญ่ ครับ เหมือนเดิมเราก็จะมา ตกปลามาลุยกัน ครับ อ้าวลองดูเหยื่อไอ้เรื่อง มันจะเด็ดไม่เด็ด <laughs> เด็ดไม่เด็ด ครับลองดู อืมฟันง่ายออกง่าย ครับ แล้วก็กินง่ายไหมดูนะ โอ้ย น้ำแค่คืบไปนะ อาจารย์ยาเป็นไง ครับโอ้ตัวสวย ได้สามสี่ตัวแล้วครับ ปล่อยสายหมดเลย ตัวสวย ยังไง เอาโอ้แค่ เพิ่งอ่อยเหยื่อ ใส่แล้ว สวยสวย โอ้ตัวสวย เราปล่อยเบ็ดปล่อยสายปล่อยสาย ตัวสวย ยังไม่ได้เตรียมครัวอะไรเบ็ดเบ็ดตัวนี้ก็ยังไม่ได้พร้อมเลย โยนเหยื่อลงไป เหยื่อเรืองจัดการอีกแล้ว <laughs> เหยื่อเรืองกินอีกแล้ว เฮ้ยเพิ่งจะ เพิ่งจะนั่นอ่ะปิดหูปิดตาไปก่อน ตัวมันใหญ่ อ่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาปลดปลาก่อนครับ เอา เอาแล้ว <laughs> ปลากำลังขึ้นครับ ตัว ตัวไซส์สวย <laughs> มาเกี่ยวเบ็ดครับนี้ อ้าว สวยครับสวย อ้าวจัดการใส่ลงไป เหยื่อนวลดีไหมเนาะเหยื่อนวลเนี่ย ตกไม่ต้องตกไกลเรือนะครับ ตกใกล้ๆเรือ ครับถ้ามีตัวมันซัดเลย เหยื่อตกปลากดเหยื่อหมักเชื่อหวยเรื่อง ถ้ามีตัวมันซัดเลยครับ <laughs> เฮ้ย ปลายคันนี้เป็นไง โอ้โห ซัดเลย มีตัวซัดเลยครับสังวาสใหญ่ อ้างอ้างครับอ้าง อ้างครับใหญ่ไม่ใหญ่ครับ เอามือคืบไปเลยใหญ่ไม่ใหญ่ คืบไปเลย โอ้โห เลยคืบนะครับสังกวาสตัวนี้ อ้างครับอ้าง เอาเอาอีกแล้ว สังขวาสอีกแล้ว สวยไซส์เนี่ย ครับสุดยอดสุดยอด กินดีแต่แต่ วันนี้ฝูงสังขวาส ตัวสวยครับ เจอฝูงสังขวาสตัวสวย ก็เลยนั่งตกกัน เอาอีกแล้ว เอา โอ้ ครับน่าจะ ได้สวยๆอยู่ อ่าใสสวยอยู่ครับ อ้าวลงกระชัง <laughs> ครับโอ้สังขวาสสังขวาสไซส์ ประมาณสัก ยี่สิบเซน เนาะ สิบประมาณ เกือบยี่สิบเซนนู่นเนาะ ครับ ไซส์สวย เอาไว้ ทอดกินกับน้ำพริก นี่สังขวาสไซส์สวย เจอพายุ <laughs> ขยับไม่ได้ อะไร ตึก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  มีไซส์ไหม โอ้สวยสวย โอ้ สวยสวยสวย เหยื่อเรืองเริ่มทำงานแล้ว ปลาเริ่มเข้าแล้ว อะไรคุณ กินใต้ท้องเรือ โอ้สวย มา มายกมาเลยสวยสวย ไซส์สวยอยู่ สังขวาสไซส์ big อีกแล้ว ครับนี่ ไม่ใช่นั่นนะนี่ ดู ประมาณยี่สิบเซนดูนะ ความสูงของกระปุกกระปุกสามโล สามหรือสี่โลนะกระปุกเนี่ย ครับ ยาว โอ้หมานสังขวาสวันเนี้ย ไซส์ ไซส์นี่ดึงเบ็ดแรงมาก โอ้ สุดยอดอ่ะเข้ากระชังเถอะ สุดยอดอะ อาจารย์เอ้ยเอาอีกแล้วดู เอ้ย ยังไม่ได้ผูกเรือเลยเอาแล้ว คนตกก็ทำงานเร็วเว้ย เอาเหยื่อไอ้เรือมันเป็นอย่างนี้นะบอเนี่ย อู้คันโกงลงไปเลย เอา เป็นยังไง <laughs> เฮ้ยมาแล้ว โอ้ย เหยื่อไอ้เรืองทำงานแล้ว อ่าโอเคโอเค
อ่ะ แล้วยังไม่หมด
แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ไม่ธรรมดาเหยื่อเชื่อหัวเรื่องไม่ธรรมดานี่
แล้วทีแรกเขาห้อยได้ไหม
ฮะเข้าเข้าได้
เขาห้อยไหม
หมดแบตพอดีเลยสองสองแก่น ครับ ดันถ้าเราใส่เงี้ยมันมันสดนะ
อ่ะอันนี้
ครับ ใส่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่ถังน้ำแข็ง
หลบเลยครับ
ครับ
ดูหลับเมื่อเช้าโอ้โห
โอเค ใส่กระสอบ ครับกลับบ้านแล้วครับ ชมทริปตกปลากดเหยื่อตกปลากดเชื่อหวยเรือง ได้ผลเกินคาด การยาก็เดินทางต่อนะ เราก็ตามจุดอาจารย์ยาเหมือนเดิม ครับกลับบ้านครับ